เสือ พ่อ พ่อเดชเสือ
อืม อันนี้ก็อยู่ฐานองค์พระแล้วนะครับ ค่อนข้างใหญ่ทีเดียว
เต็มยกนิ้วลูก ชูนิ้วขึ้น ไปทายยืนข้างบนแล้วเร็ว
เดินขึ้นข้างบนไปดู
ไปอยากไป
กำลังจะเดินทางขึ้นฐานองค์พระนะครับ เราจะไปดูข้างบนว่ามีอะไรกันบ้างครับ ตรงฐานพระองค์ขาว มาถึงชั้นที่สองก็มี
ออกแล้วนะพ่อ
บันไดขึ้นอยู่นะครับ
หันใจบ่ออก พ่อไปเบิ่งข้างหลังได้บ่ ข้างหลัง พ่อเป็นปูนเลย
ก็ลมเย็นเหมือนเดิมนะครับ อากาศดีมากเลย
สบายวะ
วันนี้ก็เป็น วันที่ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกสี่นะครับ จะสิ้นปีใหม่แล้ว เที่ยววัดกันหน่อย ตอนนี้ก็มาถึงชั้นสองนะครับ เหนื่อยมาก มาดูวิวชั้นสองกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โอ้ ตรงนี้ก็มี เป็นหน้าต่างให้ชมวิวนะครับ ที่มองไปเห็นนะก็คือ แม่น้ำโขงนะครับ ข้างนู้นก็เป็นฝั่งลาวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งประเทศไทย ในจังหวัดมุกดาหารครับ ก็ค่อนข้างสวยทีเดียว อ่า เราจะเดินขึ้นไปดูชั้น ที่สี่กันต่อนะครับ ข้างล่างก็เป็นองค์พญานาค เดี๋ยวเราจะ ลงไปดูพญานาค แรงมาก จังหวัดมุกดาหาร มองเห็น ประเทศเพื่อนบ้านเลยครับสปป.ลาว จะให้ดูแบบจำลอง แผนที่วัดภูมโนรมย์นะครับ แบบจำลอง เราจะขึ้นชั้นต่อไปครับ ชั้นที่สี่ครับ ค่อนข้างเหนื่อยทีเดียว จะไปดูข้างนอกครับก็มีอะไร มาถึงฐานองค์พระ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ วิวข้างนอกก็ยังสวยเหมือนเดิมครับ มองเห็น จังหวัดมุกดาหารนะครับ สวยมากเลย เห็นแม่น้ำโขงเห็น ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของสปป.ลาวเลย บรรยากาศก็เย็นสบายดี ไม่ได้ สาวครับ เพราะลมแรงมากเลย ก็เป็นองค์พระ ใหญ่มากทีเดียวครับ ใหญ่พอๆกับ วัดม่วงที่จังหวัดอ่างทองครับ ก็สวยทีเดียวครับ คนก็ เริ่มเยอะนะครับตอนนี้ สวยมากครับ ต่อไปเราจะไปดู พญานาค
แกกางร่ม
ตอนนี้ก็กำลังจะไปดู
กลางลมมันร้อน
พญานาคนะครับ
ลมมันแห้ง
ทางเข้า
เขารีบเขารีบ
มาก็ ที่ตีระฆังยาว สองฝั่งนะครับ
ไปไม่แม่จับมือนะ อย่าเปล่านะ อย่าเปล่าไปนะ
ไปดูองค์พญานาคครับ ทางลงก็จะเป็น แนวหินนะ แนวหินตลอดแนวนะครับ ทางที่เยอะ ลมลื่นพอสมควร ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ผ้าแดงเต็มเลย
ใหญ่ประมาณที่เข้าไป
ตอนนี้ก็มาถึงฐานองค์พญานาคแล้วครับ แดดอาจจะส่องนะครับ แต่ก็ สวยครับ ก็มีที่สักการะนะครับ ตอนนี้
น่าจะไม่เบิ่งสวยเลย
เดี๋ยวแม่พาไป
ที่สุดในโลก
แม่เก็บลมมาแป๊บนึง
ยาวค่อนข้างที่จะยาว ส่วนหางก็อยู่ตรงโน้นครับ สวยมากครับ ค่อนข้างสวยครับ ตอนนี้ก็เป็นส่วนหางนะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเห็นองค์พญานาคกับองค์พระขาวครับ ค่อนข้างที่สวยทีเดียวครับ ส่วนมุมนี้เรามองเป็นไปก็จะเป็นแม่น้ำโขงครับ ฝั่งโน้นก็เป็น เออสะพานไทยลาวครับ จังหวัดมุกดาหาร ค่อนข้างที่สวยทีเดียว ตรงนี้ก็จุดชมวิวนะครับ มีที่ถ่ายรูป สวยมากครับ ไปก็เห็นจังหวัดมุกดาหาร และแม่น้ำโขงครับ ฝั่งโน้นเป็นประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวเหมือนเดิมครับ ฝั่งโน้นก็มีรถสองแถวครับส่งขึ้นลงเขานะ สะดวกสบายมากเลย
นั่นไง นั่นน่ะน่ะน่ะสะพานข้ามไป
อยากให้มาเที่ยวมาชมจังหวัดมุกดาหารนะครับวัดภูมโนรมย์ครับ
มีน้อยมาก
ทางเลี่ยงเมืองครับ ทางอำเภอดอนตาล ไปทางอำเภอดอนตาล สวยมากครับ